เคล็ดลับสร้างความสุขง่ายๆ เคยไหมครับ คุณอยากจะมีความสุข แต่คุณมีข้อแม้เยอะแยะมากมายเลย ต้องสำเร็จแบบนั้นก่อนถึงจะมีความสุข ต้องมีสิ่งนั้น ต้องมีสิ่งนี้ก่อนถึงจะมีความสุข จริง ๆ ความสุขอ่ะ คุณไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ หรือคุณไม่ต้องไปสร้างความคิดตรรกะอะไรเยอะแยะมากมายเลย คุณสังเกตเด็กก็แล้วกัน คุณสามารถมีความสุขได้ง่าย ๆ เลย แค่ได้กินของอร่อย แค่ได้ไปเที่ยว แค่ได้อยู่กับครอบครัว คุณก็มีความสุขแล้ว คุณสังเกตเด็กทารก นิดๆหน่อยๆก็หัวเราะทำนู่นทำนี่หน่อยก็มีความสุขอารมณ์ดี คุณพยายามทำแบบนั้นทำตัวให้เหมือนเด็กๆว่าโอเค ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะเลย มีความสุขกับทุก ๆ เรื่อง ได้กินอะไรอร่อยๆก็มีความสุข ได้ดูหนังดูรายการที่คุณชอบ คุณก็มีความสุข ได้อยู่กับครอบครัว คุณก็มีความสุข พยายามทำให้ตัวเองมีความสุขได้ง่าย ๆ แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดคุณมีความสุขได้ง่ายแล้ว ชีวิตคุณจะเบาสบายขึ้นเยอะเลย คุณไม่จำเป็นต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรให้กับตัวเองเยอะแยะมากมายเลย ผมเคแมนครับ เด็กช่างร้อยล้าน